ประธานเอ็มบัปเป้เองไปพูดแบบนี้ได้ยังไงครับโอ้โหตอนนี้เป็นประเด็นอีกแล้วครับแข้งของเปเชหลายคนครับโวยวายประธานเอ็มบัปเป้ครับไปบอกว่าทีมแตกแยกซะอย่างนั้นนะครับโอ้โห อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sport ครับบอกว่าผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยจำนวน 6 คนครับร้องเรียนไปที่นาเซอร์อันเคลาฟีประธานของสโมสรจากบทสัมภาษณ์วิจารณ์ของเคลียนเอ็มบัปเป้ครับบอกว่าในทีมมีการแบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดขึ้นนะครับดาวยิงวัย 24 ปีอย่างเอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์กับ France Football ครับไว้ตั้งแต่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่นิตยสารของฝรั่งเศสเพิ่งเอามาเผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเนื่องในโอกาสเลือกเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของชาตินะครับด้วยผลงาน 41 ประตูจาก 43 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมา มาฟังสิ่งที่เอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์หน่อยครับบอกว่า เชื่อได้เลยว่าผมจะเล่นในลีกเอิงเป็นฤดูกาลสุดท้าย เหตุผลมันเรียบง่ายมากคือผมต้องการลงแข่งขันเพื่อชัยชนะและผมไม่เคยยอมรับในสิ่งที่น้อยกว่า ผมไปพักผ่อนเพื่อรีเซ็ตตัวเองจากนั้นทุกคนรู้ดีว่าผมกลับมาพร้อมกับความกระหายแค่ไหนผมไม่เคยประทับใจกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ผมรู้สึกหงุดหงิดและบอกตัวเองอยู่เสมอว่าสามารถทำได้ดีขึ้น ผมไม่ต้องการอยู่ในทีมเพื่อแค่มีส่วนร่วมนะและบางครั้งมันก็ทำให้ผู้คนคิดว่าผมเป็นคนจองหองขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่กลัวความล้มเหลวเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนักฟุตบอลอยู่แล้วแต่ผมมีความมั่นใจอย่างแท้จริงว่าผมเกิดมาเป็นผู้ชนะและผมต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วระหว่างการให้สัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้ครับยังถูกยิงคำถามเด็ดคิดว่าผลงานตัวเองในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโดนผู้คนด้อยค่าให้หรือเปล่ารวมถึงโอกาสคว้าแชมป์ UCL กับเปเชนะมาฟังสิ่งที่เอ็มบัปเป้ได้พูดต่อหน่อยเขาบอกว่า อ๋อใช่เลยมีหลายคนกำลังด้อยค่าผลงานของผมแต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่ต้องโทษพวกเขาหรอก ในฝรั่งเศสผู้คนเห็นการเติบโตของผมอยู่ตลอดทุกสัปดาห์ที่เปเชรวมไปถึงภายในทีมชาติและตลอดหลายปีจากนั้นผมได้ยิงประตูเพียบจนตอนนี้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาไปแล้วเราอยู่ในสังคมของผู้บริโภคซึ่งแม้คุณจะผลงานดีแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือการทำแบบนั้นให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่เคยบ่นเรื่องโดนด้อยค่าผมยังอายุน้อยและโชคดีพอที่มาอยู่ในจุดนี้ผมเคยอยู่ในฐานะคนดูมาก่อนจะบอกว่าตอนผมเป็นคนนอกเนี่ยผมเองก็เคยด้อยค่ากับสิ่งที่เหล่านักเตะอย่างเมสซี่รวมไปถึงคริสเตียโนโรนัลโดทำเหมือนกัน การเล่นให้กับเปเชก็ไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องนี้มากเท่าไหร่พวกเขาเป็นทีมและสโมสรที่มีความแตกแยกซึ่งแน่นอนว่ามันยิ่งสร้างเรื่องข่าวเลยแต่ผมเองไม่สนใจเพราะผมรู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ผมแค่ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดเป็นนักเตะยอดเยี่ยมและดาวซัลโวลีกเอิงเนี่ยมา 5 ฤดูกาลติดและอีกอย่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าเปเชต้องทำอะไรเพื่อจะเป็นแชมป์ UCL คุณต้องไปถามคนที่มีอำนาจสร้างทีมเพราะมันไม่ใช่คำถามสำหรับผมเลย หลังจากคำพูดของเอ็มบัปเป้ถูกเผยแพร่ไม่นานครับสื่อกีฬาชื่อดังก็บอกว่าผู้เล่นเปเชจำนวน 6 คนครับแสดงความไม่พอใจในบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้และได้แจ้งไปยังนาเซอร์อันเคลฟีประธานของสโมสรเป็นที่เรียบร้อย ไม่ได้มีการบอกชื่อนะว่ามีใครกันบ้างครับที่ร้องเรียนต่ออัลเคไลฟี่แต่มีรายงานเพิ่มเติมว่าคือ 2 คนในจำนวนนั้นน่ะที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ วันพุธที่ผ่านมาต้องบอกว่าอัลเคไลฟี่ยื่นคำขาดให้เอ็มบัปเป้ครับจะต้องต่อสัญญาใหม่ภายใน 2 สัปดาห์ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเตรียมโดนขายและตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดอาร์เซนอลรวมไปถึงลิเวอร์พูลแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยในดีลของประธานเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหต้องมาตามก็ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ไปลั่นวาจาว่าเปเชมีความแตกแยกนะโอ้โหเป็นประเด็นไปเลยครับชิคโกแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของคลียันเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปเลยครับผม